มื้อนี้เป็นวันสงกรานต์อังเปาสิมาหาแน่นอน อีหล่าก็เลยมาลัดทางตัดน้ำจักหน่อย บ่ทันได้เห็นมาเนาะ มาไปเนาะมาไปเนาะ
วันสงกรานต์วันม่วนกำลังจะไปหาสไมล์เจ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วบอกผู้สาว
เออ นั่นจะได้มาหมอบอยู่นี่นะ
ก็มาลักหดน้ำนั่นละ
จะไปหดเด้อจะไปหดเด้อซื้อตำบักเตนมาฟังดิ
สงกรานต์หดตัว
มันจะเปี้ยฟังหดเด้อเด้อบอกว่าจะไปหดจะไปหดหันก็มันเปี้ยเนี่ย
เอาก็จะไปหดเนาะไปหดไปหดก็หดหมดตัว
จะไปหดแปลว่าบ่ฮือหดมันใจบ่หดจ้ะนี่
ฉันสามารถขอโทษเด้อป้าเฮาไปกินแต่บักฮู
เจ้า ตำบักก๋วยเตี๋ยวใส่หมูยอมะมะ
ตำบักหุ่งแซ่บๆเลยจ้ะมาม่าอังกอร์ใส่กะทิ
เจ้า
โอ้ย
กำนี้บอกว่าจะไปโฮดมันแปลว่าห้ามโฮดโอเคก็สมัย
จ้า
เขาหลังบอกว่าห้ามโฮดห้ามโฮดนะเจ้า
จ้าป้าลากินมาก็จะค้อนไว้กินก็จะหิวแห้งท้องจะแตกเลยจ้ะขออนุญาตใส่สมเด้ออืม
อะไรก็สมัย
แซ่บอีกจ้าอืมอืม
ลำลำขนาดเลยเจ้า
แซ่บอีหลีจ้า
สมัยกินดีๆนะห้ามยกถ้วยของป้ายังไม่ได้ตักไม่ได้สกอร์ของเนี่ย
อืมอืมอืม
กินจุกๆเลยน้ำแต่ลำบากเจ้า
แซ่บคักจ้ะอืม มาวันนี้อังเปาตำจอก
เจ้า
เสร็จบักเลยจ้า
แล้วขนาดเลยเจ้า
อีหลาขอตัวกลับบ้านกันเลยจ้า ขอบคุณใจที่เขามาเบิ่งอีหลาฝากติดตามอีหลาสมัยเลยนะจ้าบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณนักๆเจ้า คือกำลังใจน้องปากกำลังสมัยเจ้า